สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากแม่น้องชมพู่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูเลขธูปนะคะ เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 3 ธันวาคม 2564 เลขธูปได้ 267 นะคะ อย่าลืมกลับหัว 69 เป็นตัวเดียวกันค่ะ 267 หรือ 297 นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบก็เอาไปตัดเล่นดูนะคะ ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางชุดเต็มของแม่น้องชมพู่กันเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ให้วิ่งรูด 3 และ 6 ฟัน 3 เจาะ 2 ตัว 36 26 06 09 45 16 19 08 ตัวระวัง 0 เจาะ 3 ตัว 339 910 467 และเลขเบิ้ล 330022 ค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่นอยกาชาดจนถึงนอยพัฒนานะคะ ถ้าหากท่านใดชอบก็ตัดเล่นบางตัวนะคะ เลือกเอาตัวที่ชอบค่ะ และต่อมาก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ลาวพัฒนาให้วิ่งรูด 4 และ 0 ฟัน 4 เจาะ 2 ตัว 04 06 08 02 09 46 45 42 เบิ้ล 44 400 เจาะ 3 ตัว 280 246 และ 546 ค่ะ แนวทางหวยจากแม่น้องชมพู่นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวย กับช่องมินนี่พารวยของเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ